สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนสิงหาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดอะไรยังไงกับคุณตอนนี้กันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของ เขาคนนั้นได้เป็นไพ่ราชินีถือไม้ ไพ่5ดาบนะครับ5ไม้ แล้วก็ไพ่5ถ้วย ไพ่9ดาบ10เหรียญ2เหรียญ8ไม้ แล้วก็เป็นไพ่ The Empress นะครับอิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายคืออัศวินถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ The Hangman ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเท่าที่ดูโดยภาพรวมนะครับความรักความสัมพันธ์ที่เขาคิดกับตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของความเป็น เนกาทีฟนิดนึงกับในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งมันอาจจะดูไม่ค่อยแปลกหรอกเพราะว่าถ้าเกิด ปัญหาความรักความสัมพันธ์มันไม่มีอันนี้แปลกนะครับแต่อะไรที่มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขากับเราอาจจะมี mindset มีความคิดมีการตัดสินใจอะไรอาจจะยังดูไม่ successful กับความรู้สึกระหว่างเรากับเขาเราก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันไปเพราะว่ามันยังมีไพ่ The Empress แล้วก็ไพ่10เหรียญมาแล้วก็8ไม้มายังทำให้ความรักความสัมพันธ์อัศวินถือเหรียญมายังสามารถทำให้เรายังมีความรู้สึกกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังประคับประคองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสถานการณ์แล้วอาจจะทำให้ความรู้สึกระหว่างเขากับเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่น่าจะโอเคขึ้นปรับกันได้จูนกันได้นะครับคือตอนนี้เขากับเราอาจจะกำลังมีความรู้สึกที่มันมีปัญหาความรู้สึกที่แบบหวั่นไหวความรู้สึกที่อาจจะทะเลาะกันบ้างมีปัญหาใจกันบ้างแต่ เขาก็ยังรักคุณอยู่นะเท่าที่ดูเพราะไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress แล้วก็10เหรียญมานะครับแปลว่าเขายังมีความรู้สึกที่ดีกับเราเพียงแต่เขายังมีความรู้สึกที่ยังเป็นเนกาทีฟกับคุณเพราะคุณกับเขาอาจจะกำลังมีปัญหาใจกันอยู่ตอนนี้ในสำหรับบางคนเนาะขีดเส้นใต้ไว้แล้วก็วงเล็บด้วยนะครับว่าสำหรับบางคนที่เป็นชาวเมษลัคนาเมษอาจจะกำลังมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ้างนะครับก็ทำให้เขามีความรู้สึกเนกาทีฟมันก็เป็นเรื่องปกติถึงเราจะรักกันแต่เราก็ยังมีความรู้สึกที่มีปัญหาใจกันได้อันนี้เราต้องพยายามเปิดใจแล้วก็ยอมรับเหตุผลของความรู้สึกนะครับถ้าเราพยายาม ปรับรูปแบบนะครับไม่ทะเลาะกับเขามากขึ้น ไม่พยายามแบบกดดันเขาไม่พยายามที่จะเรียกร้องเกินไปค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับประคองความรู้สึกของเราไป คิดว่านะครับความรักความสัมพันธ์น่าจะลงตัวได้หรือสามารถเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเราก็จะทำให้คุณกับเขานั้นสามารถที่จะปรับและจูนกันได้ประสบความสำเร็จดีดาวพฤหัสบดีกับดาวราหูตอนนี้กุมกันอยู่ในราศีเมษนะครับทับลัคนาของคุณอยู่ทำให้เราอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะยังดูมีความขัดแย้งเล็กๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่มันสามารถที่จะคลี่คลายและแก้ไขไปในทิศทางที่ดีได้ถ้าตัวคุณกับเขาสามารถที่จะปรับและจูนกันได้ที่เรามาดูกันนะครับว่าแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่เนี่ยนะครับขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress กับไพ่แบบนี้10เหรียญมาแปลว่าเรากับเขายังสามารถที่จะเป็นคู่ครองคนรักนะครับความรักความสัมพันธ์ยังมีโอกาสที่จะลงตัวและ successful ได้นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนเขาก็ยังมีความรู้สึกที่ยังรักคุณต้องการคุณนะครับและก็ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตคุณต้องการที่อยากจะได้ในเรื่องของ commitment เอ่ยนะครับหรืองานแต่งงานเอ่ยหรือว่างานมั่นหมายเอ่ยเนี่ยถามว่ามันยังมีโอกาสไหมมีครับเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวสุภะสุภะหมายถึงครรลองชีวิตความสำเร็จเนี่ยไปโคจรอยู่ในลัคนาของคุณทับลัคเป็นโกมุตเกณฑ์และเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยยังไงความรักความสัมพันธ์ก็ลงตัวก็ดีได้แต่มันมีดาวราหูที่มาจากภพเรือนลาภะนะครับมันยังขัดกันอยู่บ้างอยู่เล็กๆจนกว่าจะช่วงประมาณตุลาปี 2566 นี้นะครับความรักความสัมพันธ์เริ่มจะคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่น่าจะดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับตอนนี้อาจจะค่องประคับประคองไปบ้างแล้วก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาทดสอบในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกอยู่บ้างก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะตัวตนของคุณยังได้เป็น5ดาบตัวตนของเขายังได้5ดาบอยู่นั่นแปลว่าเขายังมีความรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยยังสู้รบปรบมือกับเขาอยู่ยังมีการงัดข้อกับเขาอยู่ยังมีความรู้สึกที่อาจจะยัง กดดันนะครับกับในเรื่องของรูปแบบความรักความสัมพันธ์ถ้าตัวเราเองอ่ะปิดช่องโหว่ช่องว่างตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้เขาอ่ะ เปิดใจนะครับยอมรับตัวเราได้มากขึ้นก็ได้เพราะ5ดาบมันคือความรู้สึกในเรื่องของความแบบมีปัญหาใจกันทะเลาะกันกับในเรื่องของอะไรที่ดูไม่ตอบโจทย์กันและกันอะไรแบบนี้ส่วนแฮงแมนก็คือความกดดันระหว่างเรากับเขาเนี่ยเราอาจจะกดดันในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่า เขาอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนกับเราหรือเปล่าหรือเขามีปัญหากับเราอะไรแบบนี้นะครับเหมือนเขากำลังแบบวิตกกังวลอยู่กับเรื่องแบบนี้เพราะเราอาจจะไปเรียกร้องกับเขาไหมหรือว่าเราอาจจะยังมองเขาในแง่ร้ายหรือว่า อาจจะดูเหมือนกับว่าความรักมันอาจจะยังไม่ลงตัวเลยทำให้เรากับเขาดูว่าปัญหาสิ่งต่างๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นปัญหาได้แบบนั้นเป็นต้นนะครับ กดดันกันไปกดดันกันมามันก็เลยทำให้มีแต่ปัญหาความรู้สึกอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามี5ไม้มาด้วยก็คือความรู้สึกที่ยังขัดแย้งกันอยู่ mindset ที่ยังแบบ เขาเรียกอะไรดีล่ะเหมือนยังตีกันอยู่ในหัวเขาอะเหมือนเขายังรู้สึกว่าความรู้สึกระหว่างเรากับเขามันอาจจะยังไม่เหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าบางทีแล้วอะคนที่ถูกเรียกร้องหรือคนที่ถูก อะไรนะเหมือนกับ โดนจัสนะครับโดนเรียกร้องเนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกแบบหนึ่งส่วนตัวเราอะไม่ถูกตอบโจทย์เพราะเขาอาจจะไม่ให้ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีความชัดเจนเราก็จะรู้สึกอีกฟีลหนึ่งถูกไหมครับต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่ถูกกระทำทั้งคู่ก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันก็ไม่ยอมเธอก็ไม่ยอมก็เลยทำให้มันมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับแล้วก็มีการทะเลาะกันอยู่นะเหมือนเขาตอนนี้เขาก็วิตกกังวลกำลังเครียดกำลังคิดเยอะคิดมากอยู่เหมือนกันนะแต่ไพ่มันสลับกันได้อาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะครับที่9ดาบคือความวิตกความกังวล5ถ้วยคือความรู้สึกที่ยังเป็นเนกาทีฟอยู่แบบทำไม เขาก็คิดว่าคุณไม่เข้าใจเขา คุณก็คงคิดเหมือนกันใช่ไหมว่าคุณก็ไม่เข้าใจเขาเขาก็ไม่เข้าใจคุณเหมือนกันต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกันเพราะอะไรครับเพราะต่างฝ่ายต่างก็เรียกร้องในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ตัวเองอยากมีตัวเองอยากทำ จนละเลยอีกฝ่ายหนึ่งว่า แล้วเขาล่ะคิดยังไงกับเราเขาทุกข์ใจไหมที่เราต้องกดดันเขาแบบนี้หรือ เขากดดันเราแบบนี้นะครับคือต่างฝ่ายต่างอาจจะยังไม่ได้มองในด้านอีกด้านหนึ่งก็เลยมองอะไรที่มันดูพันตัวเองไปนะครับก็เลยทำให้มีความรู้สึกที่ยังเป็นเนกาทีฟอยู่ทั้งที่ตามจริงเขากับเราก็ยังรักกันอยู่เห็นไหมเขาก็ยังให้ความสัมพันธ์ในลักษณะของการที่เขายังให้ตัวคุณเองเป็น number one อยู่ก็คือ The Empress แล้วก็10เหรียญก็คือเขายังมีความรู้สึกในเรื่องของการวางเขาเรียกอะไรเป้าหมายชีวิตของคุณน่ะไปในทิศทางที่ดีถึงพัน10เหรียญเลยทีเดียว10เหรียญคือการแบบอาจจะเป็นครอบครัวนะครับการเป็นความสุขความสมหวัง เหรียญเนี่ยที่เขาเรียงกันเนี้ยเขาเรียกว่าต้นไม้แห่งชีวิตนะครับมันคือความรักความสัมพันธ์ที่เรากับเขาเนี่ยมีความมั่นคงต่อกันแต่ว่าเขาอยากจะให้คุณเนี่ยประคับประคองกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไปก่อนก็คือไพ่อัศวินถือเหรียญนะครับเพราะบางทีเราอาจจะรีบหรือตัดสินใจเกินไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับถ้าอัศวินถือเหรียญเนี่ยจะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเป็น10เหรียญแปลว่าเขาอยากจะให้เราอะ เหมือนกับรอเวลาให้มันถึงจุดที่มันสมควรที่สุดก่อนแล้วค่อยตัดสินใจแบบ 100% ตอนนี้คุณอาจจะพร้อมแต่เขาอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ถูกไหมเพราะเขายังไม่ตกกังวลอยู่เห็นไหมเขายังคิดว่าเรายังเนกาทีฟยังกดดันเขาอยู่นั่นแปลว่าเขายังไม่พร้อมที่จะ เปิดรับคุณให้คุณแบบ success ในเรื่องของการแต่งงานการได้ commit ใดๆก็ได้เพราะว่าเราอาจจะเรียกร้องเกินไปไหมหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่กับพวกคุณก็เลยไม่ได้ทราบแบบ 100% แต่รู้ว่า ไพ่บอกว่า เขายังไม่สบายใจเพราะตัวคุณเองอาจจะรีบเกินไปหรือเปล่านะครับมีไพ่8ไม้มา8ไม้เนี่ยมันเป็น passion ที่ยิ่งใหญ่ที่ดีก็จริงนะแต่ถ้ามันมากเกินไปถ้ามันเป็นด้านเขาเนี่ยโอเคเรา happy แหละเพราะเราก็อยากได้ commitment เราก็อยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่เขา มาใส่ใจดูแลกับเราก็จริงใช่ไหมครับแต่8ไม้ในทางเขาบางทีอ่ะเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะอาจจะรีบเกินไปนะครับอาจจะคบกันได้ประมาณ3ปี5 3เดือน5เดือนก็อยาก commitment อย่างเงี้ยมันยังไม่ถึงปีเลยก็อยากจะมี commit แล้วหรือว่าก็อยากจะแบบเหมือน ตกลงปรงใจอยากจะเป็นแฟนกันแบบนั้นแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกว่ามันขาดอิสระในเรื่องของการคิดการตัดสินใจเกินไปอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยอาจจะดู mindset ที่อาจจะยังมีปัญหากับตัวคุณอยู่เนาะอะไรแบบเนี้ยส่วนตัวคุณก็อาจจะคิดว่าเอ้าก็เราเป็นแบบเป็นแฟนกันแล้วก็ commitment ได้สิหรือเราก็มีอะไรที่สามารถตกลงปรงใจกันได้แล้วเราก็สามารถที่จะ commitment กันได้ไม่ใช่หรอมันก็ไม่แปลกหรือไม่ผิดอะไรไม่ใช่หรออะไรแบบเนี้ยเป็นต้นถูกไหมเพราะเราก็รู้สึกว่า เรารักเขาเขารักเราเราก็ commit กันมันก็จบนี่ไม่ใช่หรออะไรแบบเนี้ยเป็นต้นถูกไหมครับเราก็อาจจะคิดในมุมนี้แต่เขาอาจจะไม่ได้คิดในมุมนี้ก็ได้อันนี้เราก็ไม่ทราบแล้วแต่บุคคลเนาะแต่ว่าไพ่บอกว่าถ้าเราพยายาม ถ้าเราคิดแบบเนี้ยให้เราลองถามเขาก่อนแล้วกันเอาง่ายๆเลยนะครับถามเขาก่อนเลยว่าตกลงแล้วเขารักเราใช่ไหมแล้วถ้าเรารักเขาด้วยเนี่ยเราสามารถมี commitment กันได้เลยหรือเปล่าหรือยังไงอะไรเงี้ยคุณก็ต้องแบบพยายามค่อยๆประคับประคองไปกับในเรื่องของความสัมพันธ์2เหรียญนะครับมันอาจจะยังไม่ได้ successful ที่สุดเท่าที่เราได้แต่เราก็ต้องค่อยๆประคับประคองไปก่อนไพ่ใบนี้นะครับ2เหรียญมันคือหยินกับหยาง คือหยินหยางเนี่ยคือหยางคือผู้ชายหยินคือผู้หญิงนะครับก็คือหมายถึงว่าสมดุล balance ระหว่างเรากับเขาเนี่ยให้มันเป็นแบบจุดกึ่งกลางอ่ะเหมือนถ้าสมมติว่าเรากับเขายังหาจุดกึ่งกลางไม่ได้ยังทะเลาะกันอยู่ยังมีปัญหากันอยู่ยังกดดันยังเครียดกันอยู่ก็ต้องพยายามหาจุดกึ่งกลางระหว่างกันให้ได้หรือยอมถอยกันคนละก้าวก่อนนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ยอมถอยหรอกมีแต่จะเดินหน้าต่อไปเพราะว่าเรากลัวว่าเขาจะไปจากเราเรากลัวว่าเขาจะไม่ commit กับเราเรากลัวว่าเขาจะไม่รักเราเราก็อาจจะยิ่งเดินหน้ามากกว่าแต่ยิ่งเดินหน้ายิ่งทำให้เขารู้สึก negative เพราะเขาอาจจะคิดว่า เราไม่ follow ตาม หรือเราพยายามแบบ เนี่ยนะครับต่อต้านกับเขาเขาอาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้ทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะ การที่คุณอ่ะเดินหน้าแปลว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเรากลัวการสูญเสียแต่เขากลับรู้สึกอึดอัดนะครับว่าจะอะไรนักหนาล่ะ นะครับเขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ถูกไหมเราก็ไม่รู้เพราะการคนที่ถูกกดดันอ่ะนะกับคนที่คาดหวังอ่ะมันเป็นคนละแนวกันเลยเนาะ คนนึงอยากได้คนนึงต้องให้อ่ะ นะครับฝ่ายที่ต้องให้มันต้องดูยากกว่าคนที่รับอยู่แล้วนะครับคนที่รับมันยากคือตรงที่ฝ่ายให้เขาไม่ได้ให้ในสิ่งที่เราต้องการถูกไหมครับหรือไม่ได้ตอบรับแบบปุ๊บปั๊บได้เลยแบบนั้นเป็นต้นนะอันนี้มันก็ต้อง balance สมดุลกันไปก่อนปรับไปก่อนจูนกันไปก่อนนะครับสิ่งที่คุณควรทำคือใจเย็นอดทนรอคอยไปอีกสักพักหนึ่ง นะครับแต่คำว่าอดทนรอคอยไม่ได้แปลว่า คุณต้องรอคอยไปแบบ เฮ้ยฉันต้องรออีก2ปี3ปี5ปีหรอหรือว่าเท่าไหร่อะไรแบบนี้ครับไม่ใช่แบบนั้นเนาะคำว่ารอคอยแปลว่าเหมือนกับว่ารอคอยค่อยๆดูกันไปโดยไม่เร่งไม่รีบเกินไปไม่ไปตามไม่ไปจัดหรือไม่ไปแบบอะไรแบบนี้ถ้าเราพยายามบริหารเสน่ห์ราชินีถือไม้นะครับพยายามมี passion กับความรักความสัมพันธ์เติมเต็มกันและกันเชื่อว่าความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีเพราะไพ่บอกว่าคุณกับเขายังสามารถที่จะเป็นคู่ครองคนรักที่ดีนะครับจากไพ่10เหรียญนะแล้วก็ The Empress นะยังไงคุณกับเขาก็ยังมีโอกาสจะได้ commitment กันถ้าเราพยายามบริหารเสน่ห์แล้วก็เข้าใจมี passion ดึงดูดกับเขาให้มากอีกหน่อยแล้วความรักมันจะลงตัวมากขึ้นทำให้เรา successful ได้สำเร็จมากขึ้นสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ